สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกคนครับ วันนี้เรามาอยู่ใน game Bleach Soul Reaper กันบ้างนะฮะอ่าการช่วงนี้ผมอาจจะไม่ได้ไลฟ์นะทุก game แหละ เพราะว่าเดินทางไปกรุงเทพนะฮะ ผมก็เลยอัดคลิปไปก่อน ก็สำหรับ game นี้นะฮะเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับ ผมอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ สามสิบเจ็ด นะครับ ก็เข้าวันจะเข้าวันที่สี่แล้ว ตอนนี้ผมอัดคลิปอยู่เนี่ย อีกประมาณ สามสิบ นาที ก็คงจะปล่อยคลิปวันพรุ่งนี้ วันนี้ผมก็จะมา ตอบปัญหานะ ตาม ตามความคิดเห็นของผมนะครับ ว่าตัวละครพื้นฐานตัวไหนที่ควรปลดบังไคก่อนนะฮะ เอาเป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะ แล้วก็ตัวพื้นฐานที่ผมผมพูดถึงเนี่ย คือไม่รวมตัว limited พวกปู่พวกอะไรพวกนี้นะฮะ หรือว่าป้าอะไรเงี้ย คือเราไม่รวมตัวพวกนั้น เรารวมตัวพื้นฐานที่หาได้ง่ายๆก็พอ และแน่นอนครับ ผมพูดในพื้นฐานคนที่เติมน้อยนะ สายเติมน้อย สายไม่เติมประมาณนี้ ส่วนสายวานเนี่ยมันจะปลดกี่ตัวก็ปลดได้นะครับ มาดูครับ ผมจะแนะนำสามตัวละครตามความคิดเห็นส่วนตัวว่าควรปลด ตัวไหนบ้างนะครับ ไม่ได้เรียงตามลำดับนะฮะ ตัวแรกครับ อิชิมารุ งินครับ งินครับเป็นตัวละครสายโจมตีที่เรียกว่าโคตรโหดโคตรตึงนะครับ ตัวละครนี้ก่อนปลดบังไคเนี่ยถือว่าใช้ได้เก่งใช้ได้ แต่ไม่ได้โหดมาก แต่เมื่อปลดบังไคนะครับ จะโหดขึ้น ไปอีกขั้นเลย เรียกว่าโหดไปอีกขั้นเลย มาดูว่ามันโหดขึ้นยังไงนะครับ งินนะครับเมื่อปลดปล่อยนะครับ สวัสดิกะ skill ultimate นี่คือทีเด็ดของตัวมันเลยฮะทีเด็ดของตัวนี้ครับ ก็คือมันจะโจมตีเป็นเส้นตรง อันนี้เหมือนเดิม มันใช้งานง่าย และเมื่อคู่ต่อสู้พลังชีวิตต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มันจะแรงขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นอกจากนั้นยังติดสถานะพิษสร้างความเสียหายเพิ่มเติมอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเป็นตัวปิดชีพนะครับ ปิดบัญชีที่ดีมากๆ การโจมตีที่เป็นเส้นตรงไม่ได้สุ่มไม่ได้มีอะไร random คือมันชัดเจน จะทำให้เราสามารถวางแผนการโจมตีได้ง่ายนะฮะ ต่อมาก็ดูที่ skill ฟันธรรมดานะครับสำหรับ skill ฟันธรรมดาก็จะเป็นการโจมตีหนึ่งเป้าหมายตามปกตินะครับ โดยจะสร้าง damage มากขึ้น มากกว่าก่อนปลดปล่อยบังไคนะฮะ แล้วก็นี่ครับ งินนะครับเป็นตัวละครนะครับ ที่มีความสามารถในการเจาะเกราะไอเพิกเฉยต่อพลังป้องกันพูดง่ายๆคือเจาะเกราะนั่นแหละ แล้วก็จะสร้างความเสียหายมากขึ้นนะครับ เมื่อคู่ต่อสู้ตัวนั้นติดพิษ มันหมายความว่าตัวนี้จะ combo กับตัวละครตัวเจ้าพ่อพิษอย่างมายุริได้อย่างดีนะฮะ นี่เป็นตัวละครที่ผมแนะนำให้ปลดบังไคนะฮะ ตัวแรกๆเลย ต่อมาครับซุยฟงครับซุยฟงครับเอ่อมีคนไปดู tier list เขาบอกหลังปกบังไคเนี่ยเหมือน tier list มันจะต่ำกว่างินนะฮะแต่ผมบอกเลยถ้าคุณขึ้นชื่อว่าสายฟรีนะฮะคุณต้องปลดแม่งทั้งสองตัวฮะเอาไว้ทำ damage เพราะผมเชื่อว่า damage มันก็คือ damage ใช่ครับ damage มันก็คือ damage ไม่ว่าคุณจะเล่นตัวไหนค่าดาวแม่งสูงแม่งก็แรงนะฮะ เพราะฉะนั้น เวลาผมเป็นสายเติมน้อยเนี่ยผมจะลงทุนกับพวกตัว support ตัวป่วนมากกว่าอย่างปูเงี้ย ปูเงี้ย เออมันเป็น damage ที่ดีถ้าดาวมันสูงนะมันโหดกว่ามัน tier มัน tier god แต่คุณจะทำดาวสูงได้หรือไม่ ก็แล้วแต่แล้วแต่ดวงด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นผมว่าโด damage เนี่ยเอาดาวสูงไว้ก่อน และไอ้สองตัวนี้ tier ก็สูงด้วยนะครับ มาดูความสามารถนะครับตัวละครนี้เมื่อปลดบังไคก็จะเป็นปืนใหญ่กระบอกโตนะฮะ <laughs> สร้างความเสียหาย สองร้อยเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในเลเวลแรกซึ่งถือว่าเยอะมากๆนะครับ แก่ศัตรูนะครับหนึ่งเป้าหมายและ เอ่อศัตรูด้านข้างอีกหนึ่งเป้าหมายอันนี้คือข้อเสียของ ของซุยฟงนะฮะที่อ่อนกว่างินนะฮะนิดหน่อยก็คือบางครั้งเนี่ยเราต้องการเจาะไปตรงกลางเนาะไม่ต้องการตีออกข้างบางทีมันสุ่มเนี่ยมันอาจจะเสียแผนไปหน่อยแต่ก็ไม่ใช่ปัญหาใหญ่มากจนเกินไปนะครับนอกจากนั้นนะครับตัวละครนี้จะการันตี critical นะครับถ้าตัวละครนั้นมีสัญลักษณ์ของไอ้นี่นะฮะ สัญลักษณ์ตอนตีปกติเนี่ยถ้าคุณไปวางสัญลักษณ์ไว้เนี่ยมันติด critical แน่นอน ก็น่าจะเหมาะกับการบังคับด้วยมือมากกว่าในเซเรเทดูเอลนะ โหดนะแล้วมันบังคับแล้วมันเพิ่มพลัง โจมตีเป็น stack ด้วยนะ แล้วก็ skill ตีธรรมดาเนี่ยก็จะเป็นการวางสัญลักษณ์บนเป้าหมายบนศัตรูนะครับเพิ่มความเสียหาย critical นะฮะ แล้วก็จะมีอันนี้นะฮะหน่วยลับ เมื่อโจมตีจนเกิดความเสียหายจะมีโอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจะทำให้เป้าหมายนะครับติดพิษสอง turn แน่นอนครับว่าตรงนี้ก็ combo กับยินได้นะฮะ ยินได้ก็คือยินเนี่ยมันเมื่อคู่ต่อสู้ติดพิษเนี่ยมันก็จะ ทำ damage มากขึ้น แล้วก็ตัวละครที่สามซึ่งผมแม่งไม่มีว่ะ แม่งไม่มีว่ะ ผมไม่สามารถอธิบายเพิ่มเติมอะไรได้มากแต่จากที่ผมไปได้ใช้ใน challenge นะฮะ ตัวละครนี้คุณแม่งต้อง up คุณแม่งต้องปลดปลดบังไคแม่งโหดแน่นอนนั่นก็คือ <laughs> มายุรินะฮะ คือผมไม่มีตัวละครน่ะมันช่างน่าเศร้าใจเหลือเกิน
すまんな。
นี่นะฮะมายูรินะฮะมายูริครับเป็นตัวละครที่ผมไม่มีนะแล้วผมก็อยากได้มากๆด้วย
私の
น่าเสียดายนะฮะผมอธิบายเพิ่มเติมอะไรไม่ได้มากนะแต่ว่าตัวละครนี้ ตอนที่มันปลดบังไคมันฟื้นคืนชีพได้สองครั้งนะฮะ เป็นตัววาง stat พลิกที่ดีนะฮะ และการโจมตี มันเป็นตัวรับ damage ที่ดี มันไม่ได้เหนียวนะฮะ แต่คือช็อตการโจมตีเนี่ยเอ่อบางคู่ต่อสู้เนี่ยมันโจมตีเดี่ยว ถูกไหมฮะ แบบแรงๆไปเลย มันต้องการเจาะเกาะไปเลย มันเอาไว้ฆ่าตัวเกาะหนาครับ แต่ว่ามายุริไม่ได้เกาะหนาจนเกินไป แต่มันฟื้นชีวิต ทำให้ไอ้พวกตีเดี่ยวเนี่ยค่อนข้างเสียเปรียบนะ ก็คือ เจอมายุริไม่ค่อยอยากจะตี ตีตัวอื่นก่อนนะ ก็เป็นสามตัวละครนะ ตามความคิดเห็นส่วนตัวที่ผมจะปลดที่ผมเองจะปลดบังไคก่อนนะฮะ ส่วนคนอื่นคิดยังไงผมไม่รู้ แต่ที่แน่ๆนะครับสองตัว damage นะครับที่เขียนกันว่าควรปลดใครก่อนนะฮะเอาเป็นว่าคุณพร้อมตัวไหน
いいやのすまん、いいやのすまんな。
คุณ
私のスズメバチは
คุณเอ่อ
二撃決殺と言ったが、
คุณอัพตัวไหนได้ก่อนคุณว่าปลดตัวนั้นน่ะ
一撃にしか
ปลดทั้งคู่ไปเลยครับ
感じなかっただろう。
ที่ผมมีซุยฟง ห้าดาวเนี่ยไม่ใช่ว่าผมแลกมากกว่านะ ผมแลกอิชิมารุงินไปหนึ่ง ซุยฟงหนึ่งนะฮะ เหลือหินอีกหนึ่งนะครับ แต่ซุยฟงผมเปิดได้สองทีไง แต่งินไม่เคยออกมานะครับ <laughs> งินไม่เคยออกมาผมได้แต่อิชินสองทีซุยฟงสองทีนะครับ ที่เหลือก็เป็น นี่พี่หมี พี่หมา แล้วก็โทเซนอ่ามันก็เลยอัพห้าดาวไปก่อน โอเคทั้งนี้ก็เป็นทั้งหมดตามความคิดเห็นส่วนตัว ตามตัวนี้เก่งแน่นอน เก่งแน่นอน แต่ว่าคุณไม่ต้องรีบหรอกครับ การปลดตัวละครพวกเนี้ย มันง่ายง่ายกว่าตัว limited นะฮะ ซึ่งต้องไปเล่นตามด่าน ส่วนตัว limited ที่ผมอยากกดนะฮะ ก็คือป้า แต่ว่าป้ามันก็หาได้นะ ป้าหาได้ตามกิจกรรมอะไรวะ ถ้าผมจำไม่ผิดกับเทเรสนะจะมีอยู่ ป้านะฮะ ก็จะถ้าตู้ถัดไปก็จะเป็นยามี่ ยามี่ผมคงไม่เอาเหมือนจะมันเก่งไหมมัน meta นะ แต่ไม่เอาไม่ไม่ชอบไม่ชอบ คือเราต้องเลือกไง คือเราไม่สามารถ meta ได้ทุกตัวนะฮะ อย่าลืมว่าเราเติมน้อย ผมน่าจะเลือกป้ามากกว่า แล้วก็เล็งไปที่อูคิวาร่าเลย ประมาณนี้นะสองตัวนี้ ไม่ก็ไอเซนนะครับสองในสามตัวนี้แหละ ผมจะกด ส่วนตัวอื่นๆ ผมก็จะใช้ตัวพื้นฐานไปก่อน และแน่นอนครับว่าจะมีอีกหลายตัวละครนะครับ
すまんな。
ที่คุณควรใช้
私のスズメバチは
หากดาวมันสูงนะครับแต่คุณไม่ต้องรีบนะครับ
二撃決殺と言ったが、
บางตัวละครนะครับที่เป็นเอส
一撃にしか
เอสอาร์ นะฮะไม่ใช่ตัวสีทองก็เก่ง
感じなかっただろう。
เช่นลูเคีย แชทก็เก่งนะครับ ยาจิรุก็เก่ง แต่ทั้งหมดทั้งมวลนะครับ มันอยู่ในข้อแม้ที่ว่าดาวแม่งต้องเยอะ เพราะฉะนั้นเมื่อดาวเยอะแล้วตัวละครคุณยังไม่ไม่ครบเนี่ย คุณก็ใช้ตัวพวกนี้ได้ ถ้ามันสักขึ้นสักสี่ห้าดาวเนี่ย คุณใช้ได้เลย ไปทดแทนกันได้นะฮะ ไปแล้วครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ สวัสดีครับ